สวัสดีครับ อยู่กับผม Dark Andy นะครับ วันนี้ มาเล่น LINE Rangers EP 2 เนาะ วันนี้ผมจะมาเล่น stage หลักนะ หลังจาก EP ที่แล้วก็ได้โชว์ทีมไปเนาะ แต่วันนี้มาเล่น stage หลัก เดี๋ยววันนี้เล่นสัก5ด่านเนาะ จริงๆ stage หลักอะผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมอะ จะชนะไวไป <laughs> มันแบบ ยิงปุ๊บผ่านปั๊บเลยอะแบบ มันไม่จำเป็นต้องเล่น <laughs> ดูยิงปักชนะ เล่นทำไม แต่ถ้าแบบไปละเริ่มหลังๆอะเวลมันจะได้เยอะ ดูเวลผมไม่ขึ้นเลย แทบไม่ขึ้น ถ้าผมแนะนำนะ ใครที่ได้ LINE Rangers อะแล้วอยากได้เวลเร็วๆอะแนะนำให้เล่น stage พิเศษจะดีกว่านะ แต่ถ้าใครที่แบบ ไม่ตัวไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ก็เล่น stage หลักก็ได้นะ เพราะว่ามันจะง่ายกว่า แต่เวลมันจะได้ยาก แล้วก็ต้องขยันด้วย แต่ stage พิเศษอะผ่านรอบเดียวก็ แบบชนะรอบเดียวอะ ก็ได้ประมาณ ถ้ามือใหม่แล้วแบบ เสกเพื่อนมาช่วยแบบเพื่อนโหดมากแบบเพื่อนแบบอัลต้าแบบเวลเยอะๆก็ต้องมีตัวโหดใช่ไหมพอเรามาเล่น stage พิเศษใช่ไหมเพื่อนมันก็จะจัดการให้แล้วเวลเราจากเวล1ก็จะแบบไป80 90เลยอะ ผมแนะนำนะให้เล่น stage พิเศษ ถ้าใครจะเล่น LINE Rangers นะ หรือว่าถ้าใครแบบที่ แบบ ว่างจริงๆก็เล่น stage หลักก็ได้ โอ้ยได้แต่ตัวกระรอก ไม่รู้กระต่ายมั้ง ก็เล่นไป แล้วใครที่รอ Identity V EP 5 ก็รอไป เพราะเดี๋ยวผมต้องอ่าน LINE Rangers ด้วย แล้วก็เสาร์หน้าจะมีเกมใหม่มาอัดนะครับ แต่ผมยังไม่บอกว่ามันคือเกมอะไร ค่อยรอดูเสาร์หน้า ตอนนี้ก็ยังมี LINE Rangers กับ Iden แล้วเนาะ อาจจะมีเกมใหม่มาก็ได้อย่างเช่น ROV Speed Drifter Free Fire อาจจะมาอัดด้วย แต่ก็ยังไม่รู้ ผมก็เล่นให้ดูนี่แหละ ไม่มีอะไรแล้ว Iden ก็ <laughs> ต้องใช้เน็ตเยอะ ก็ใครที่ดูแล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ อย่าดูเพื่อเพลินอย่างเดียวนะ กดซับให้ด้วย ทำไมไม่มีใครคอมเมนต์เลยให้เล่นเกมอะไรบ้าง เสียใจ ต้องเล่นแต่เกมซ้ำๆ <laughs> แค่นี้ก็พอละ นี่นะผมแนะนำให้ทำภารกิจประจำวันจะได้เงินล้านหนึ่งเลยอะ อ่ะก่อนจากกันไปได้สเตจจุติ สักตา โอ้ยไม่มีตัวเลยเลย เล่นกับตัวนี้ก็ได้ อ่ะมา มันก็ก๊อปตัวได้นะ เสียเปรียบ มันจะแพ้ไม่ได้นะ ฮัลโหล <laughs> โอ้ไม่ใช่ท่าไม่ตายกันบ้างเลย แบบนี้ก็ตายหมู่ สิ่งที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือท่าก๊อปตัวนี่แหละแย่งก๊อปไป แล้วก็อย่างโหด ปั้ง พยังชั่ว ทุกคนคิดว่าผมจะชนะได้ไหม มาดูกัน <laughs> โอ้ยหลับนิทรา เออไม่นะ สตันยาวๆ โอ้โหเปอร์เซ็นต์ป้อมผมกับเปอร์เซ็นต์บอสเท่ากัน แต่โทษทีอ่ะมันต่างกันแหละ มีเดียว ฝั่งนู้น โอ้ my god เอ้ยไม่นะ ปัก ปึ้ง25แล้ว โอเค ชนะ นี่ผมมี8ดาวตั้ง4ตัวเลยนะ8ดาวอันตรา โอเค นะครับ งั้นจบเพียงเท่านี้ก่อนจะปิดคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ